Measure the greatness of the nation by the way it takes care of its artists. เคยได้ยินคนบอกว่าถ้าอยากรู้ว่าประเทศไหนยิ่งใหญ่แค่ไหนดูว่าเขาดูแลศิลปินยังไง ถ้าให้เกียรติกับศิลปินมากๆแสดงว่าประเทศนั้นแข็งแรง
อ่าฮะ ยิ่งใหญ่แข็งแรง
ศิลปินแห่งชาติไทยก็เยอะเลย
โอ้เยอะมากๆมีแต่ละสาขามากมายก่ายกองแต่มาพูดถึงศิลปินแห่งชาติดีแล้ววันนี้พ่อจะพาคุณทอดไปบ้านศิลปินแห่งชาติท่านหนึ่งนี่ท่านเป็นศิลปินแห่งชาติทางด้านจิตรกรรม ท่านอาจารย์จักรพันธ์โปสยกฤตอยู่นี่เองสุขุมวิท63นี่เอง
โอ้เอกมัย
โอ้โห ใช่ใช่ใช่แล้วคุณก็ไปไหนคุณจะเห็นแล้วว่าสภาพสวนกลางกรุงที่มันร่มเย็นไปต้นไม้เขียวขจีเป็นยังไงเข้าไปในบ้านท่านอาจารย์ จักรพันธ์เนี่ยคุณจะเห็นภาพต่างๆภาพจิตรกรรมที่ท่านแสดงเอาไว้มีทั้งภาพลายเส้นดินสอภาพสีน้ำนี่เต็มไปหมดไปดูเถอะแต่ที่มันเด็ดๆเลยก็คือที่คนอยากไปดูคือ การแสดงหุ่นกระบอกของที่เนี่ยหุ่นกระบอกเรื่องนี้เรื่องตะเลงพ่าย ท่านอาจารย์จักรพันธ์ก็รวบรวมเอาความรู้จากครูบาอาจารย์ของท่าน ซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติถึง4ท่านด้วยกันท่านแรกก็คือ ครูชื้นสกุลแก้ว ท่านที่สองก็ครูบุญยงเกตคง ท่านที่สามครูบุญยังเกตคง และท่านที่สี่คือครูจำเนียนศรีไทยพันธ์คนนี้เป่าครุยเป่าปีเก่งมากๆ
โอ้โหพ่อจำแม่นนะแต่ คนทั่วไปไปดูได้
ไปดูได้ไปดูได้เวลานี้ซ้อมมาตั้งแต่ปี 2533 เวลานี้ใกล้จะเปิดแสดงเต็มทีแล้ว
กลางป่าแห่งปูนยังมีเกาะแห่งศิลปะอาศัยอยู่
ใช่
ในช่วงคุณพระ ชม
เอาละครับมาถึงช่วงของคุณพระประชันนะครับวันนี้พลาดไม่ได้นะครับใครที่ชื่นชอบเสียงระนาดนะครับวันนี้จะเป็นการ <laughs> พอแล้ว
ทำอย่างนี้สิ
ประชันระนาดเอกเพลงที่จะใช้ในการประชันวันนี้นะครับชื่อเพลงว่าอนูสามชั้นตอนนี้คณะกรรมการก็พร้อมอยู่แล้วครับ
ระนาดเอก
และคณะกรรมการผู้ตัดสินการประชันระนาดเอก กรรมการท่านแรก ผู้เชี่ยวชาญระนาดเอก เหลนศิษย์หลวงประดิษฐ์ไพเราะ อาจารย์ถาวรศรีผ่อง กรรมการท่านที่สองผู้เชี่ยวชาญระนาดเอก ทายาทครูสุพจน์โตสง่า อาจารย์ชัยยุทธโตสง่า และกรรมการท่านสุดท้าย อาจารย์ประจำภาควิชาดนตรีไทย มหาวิทยาลัยรามคำแหง อาจารย์นิรันดร์แจ่มอรุณ และน้องผู้เข้าชิงชัยในการประชันระนาดเอก หมายเลขหนึ่งผู้ท้าชิง น้องต้น รัตนพล วิสุทธิวงศ์และหมายเลขสองแชมป์ของรายการคุณพระช่วย น้องนก นพรัตน์พวงสมบัติ มาลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้มีชัยในการประชัน
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ภาษาชาวบ้านกำลังจะบอกว่าความมันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วแน่นอนครับจะต้องมีผู้ที่มีชัยเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับอาหนูสามชั้นถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ เรียบร้อย เชิญเลยครับเชิญเลยครับ จังหวะท่วงทำนองมันไปแบบยังไงเดียเนิบเนิบไม่เร็วไม่ช้าแต่ว่ามันหนักหน่วงมากเดี๋ยวอยู่ที่คณะกรรมการทั้ง3ท่านแม่เสียงขโมงเลยฮะเสียงขโมงเลย การแข่งขันยุติแล้วครับ อาจารย์ทั้ง3ท่านครับ โอ้โหเอาเริ่มจากท่านอาจารย์นิรันดร์เลยครับ
ธรรมชาติของคนระนาดนั้นแตกต่างกันนะครับบางคนถนัดแขนบางคนถนัดข้อพื้นฐานของใครมาอย่างไรนะครับ
ครับ
มันส่งผลกับการบรรเลงครับ
โอ้
การส่งพลังนั้นแตกต่างกันและธรรมชาติของน้องสองคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นในการบรรเลงดนตรีไทยในการบรรเลงระนาดจากเริ่มต้นขึ้นเพลงจนถึงปลายทางของเพลงนะครับ
ครับ ครับ ก็
คนระนาดต้อง ไปให้ตลอดรอดฝั่ง
ทั้งสองท่านมีความผิดพลาดไหมฮะ
ก็มีด้วยกันทั้งคู่ครับ
ครับ
ครับ
แหมนี่ถ้าเป็นแบบว่ามวยนี่แบบว่าไม่รู้จะไปทางไหนนะ ยังไม่รู้จะไปทางไหนนะเนี่ยพูดกลางๆครับเอ้ามาฟังคุณป๋อมครับคุณชยุทธ
ดีเหมือนกัน
ครับก็ต่อเลยแล้วกันนะ
ครับ ครับ
ก็ระนาดมีหลายอย่างทั้งตีข้อตีแขนอะไรนะน้องผู้ท้าชิงเบอร์หนึ่งนี่เป็นคนที่เล่นออกแขนหน่อยก็คือเป็นแขน
เป็นแขนเลย
มากกว่าข้อ
อ๋อ
ครับ ข้อดีก็คือได้เสียงผู้ท้าชิงจะได้เสียงคู่แปดดีแต่ว่าข้อเสียในการตีแขนเวลาเล่นเดี่ยวเนี่ยทักษะของการเดี่ยวก็คือรัว คือรัวต่างๆเสียงต่างๆโน้ตกันแล้วก็มาคู่แปดมั่งพอใช้แขนเนี่ยปุ๊บพอออกมาเป็น
ครับ
ขับลูกขับดอกเนี่ยรัวมั่งเก็บมั่งเนี่ยมันจะผิดลูกผิดโน้ตบ่อยตลอดเกือบทั้งเพลงเลย
ครับ เพื่อความเห็นภาพขึ้นท่านผู้ชมครับคู่8หมายว่า
เช่นอย่างกำลัง
นับชิ้นละ 1 2 3 4 5 6 7 8เป็นอย่างนี้นะฮะ 8 8อย่างนี้อันนี้คู่ 8นะฮะ
แปด กำลัง ใช่ครับ กำลังเก็บคู่แปดอยู่ปุ๊บพอเข้าไปลูกรัวปุ๊บเนี่ยจะผิดลูก
ลูกรัวปุ๊บอันนี้อาจจะเป็นโอ
ผิดโน้ตบ่อยเพ้ราะว่ามันจะยากตรงรัวเนี่ยอย่าใช้แขน
ครับ
ถ้ารัวแขนเนี่ยจบทุกรายเลยรัวเนี่ยต้องออกข้อนิดหน่อย
ครับ
ต้องฝึกข้อสำหรับรัวนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนแชมป์ก็ใช่จะว่าไม่ผิดเลยเพียงแต่ว่าเป็นผู้ที่เล่นครึ่งข้อครึ่งแขนคือได้เปรียบตรงลูกรัวแต่ตัวอื่นๆผมเห็นว่าผิดพลาดใกล้เคียงกันนะ
มาที่ท่านอาจารย์ถาวรศรีผ่อง
จะพูดถึงเรื่องของทางระนาดก่อนคือทั้งสองคนเนี่ยใกล้เคียงกันมากวันนี้นะครับแต่มีข้อแตกต่างกันนิดหน่อยในเรื่องของเสียงระนาดคุณภาพของเสียงเนี่ย
ครับ ครับ
คือความเรียบของเสียงเนี่ยต่างกันน้องเบอร์หนึ่งอาจจะไม่ค่อยเรียบผมวิแชมป์นี่ก็มีขยโยกแต่น้อยกว่า ระนาดมันต้องตี
ขยโยกนี่คือเสียงไม่เรียบ
เสียงไม่เรียบ step ต้องเท่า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 กันเนี่ยออกแรงให้เท่ากันทุกลูกก็จะเกิดความเรียบความสม่ำเสมออย่างเงี้ยระนาดต้องตีให้ไหวเรียบแล้วก็ร่อน
ไม่นวล
ถ้าเด็กเล่นระนาดทางบ้านวันนี้ เอามาพิมพ์เป็นคู่มือได้เลยในการเล่นระนาดแค่คำแนะนำเมื่อกี้นะครับ
ชัดเจนเลยครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคำวิเคราะห์วิจารณ์ของคณะกรรมการนะครับผู้ที่มีชัยในการประชันระนาดเอกครั้งนี้ได้แก่หมายเลขเชิญครับ หมายเลข2ครับแชมป์ยังอยู่ครับ 3 สมัยเลยนะครับผมเอาละครับเชิญครับเชิญคณะกรรมการทั้ง3ท่านนะครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับ กระดานชนวนทองคำนะครับได้รับความเอื้อเฟื้อจากบริษัทเอพิกเอเชียจำกัดนะครับผมพร้อมทุนการศึกษาจากรายการคุณพระช่วย 10,000 บาทครับ รองลงมานะครับน้องต้นครับรับไปครับทุนการศึกษา 5,000 บาทครับ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณคณะกรรมการทั้ง3ท่านอย่างมากครับ
ครับ
ท่านผู้ชมได้ชมรายการคุณพระช่วยก็ถือได้ว่าได้ร่วมกันอนุรักษ์นะครับได้ร่วมกันบันทึกเรื่องราวดีๆของความเป็นไทยเอาไว้ศึกษาและสืบสานกันต่อไปวันนี้คุณพระช่วยลากันไปก่อนสวัสดีครับ
ไปกลางทะเล เฮ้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 เที่ยวเตร่ไปกลางทะเล เฮ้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 เช้าหาเย็นเฮกันกลางทะเล
เช้าหาเย็นเฮเราชาวทะเล
วันละเทกลางทะเล เฮ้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 ในท้องทะเลล้วนสัตว์ปูปลา
ในท้องทะเลล้วนสัตว์ปูปลา